สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านสวนนิภาพรนะคะ วันนี้จะพามาดูการจัดสรรที่ดิน ในการเพาะปลูกการเกษตรแบบสวนผสมผสานนะคะ คือจะแบ่งแปลง แบ่งพื้นที่จะมีขุดสระปลูกผักปลูกหยังตามขั้นสานะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่าสาลูกเนี่ยจะมีอย่างแน่นะคะ นี่มาเบิ่งเลย ข้างๆนะคะ ก็จะปลูก จะปลูกต้นนุ่น ต้นนุ่นก็คือ ต้นงิ้วนี่นะคะ ต้นงิ้วต้นที่เอาไปยัดหมอนยัดนุ่นนี่นะคะ นี่ก็จะเอาในเมื่อวานนะคะ ในดำๆมีดำๆเมื่อวานนะคะ วานถิ่มไว้ ตรงขอบสระเลยอ่าสังเกตว่าจะวานตรงขอบสระเบิดเลยนะคะ นี่ ส่วนสระนี่ ขอบสระนี่ ปีเพิ่งขุดปีเมื่อกี้นะคะ เพิ่งขุดขุดปีที่แล้ว อ่า ก็จะปลูกฝั่งทางนั้นก็จะปลูกเป็นตะไคร้ มีตะไคร้หยวกตะไคร้บ้านธรรมดานี่นะคะ นี่ ก็จะมีปลูกต้นมะพร้าวด้วยนี่ ตรงข้างสระตรงข้างบ่อ อันนี้จะเป็นมะพร้าวนำ้หอมนะคะ นี่ต้นมะละกอกำลังลง อันนี้มะเขือพวงนะคะ บ้านสายอีสานก็เอิ้นมะแข้ง ที่แรกก็ปลูกต้นเดียวก็คือต้นนี้นะคะ บาดนี้มันเกิดไปตามหากมันเลยนี่เห็นไหมอันนี้บ่ได้ปลูกนะคะ พวกนี้เกิดตามหากนะนี่มะแข้งนี่มะเขือพวงนี่ ต้นนี้ที่แรกปลูกขุดมาจากคันนาขุดมาจากไหนานะคะ เพราะว่าจะไถก็เลยขุดมา อันนี้มันเกิดจากหากมันนำนะคะ มันมาตามหากนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นมาจังสีหากแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาตามใน ในที่มัน เนี่ย ในที่มันแก่ๆจังสิ อันนี้ก็เนี่ย แก่ๆจังสิมันหล่นนะคะนี่ อันนี้คือในแก่ ในแก่แล้ว แล้วมันหล่นลงไป มันก็เกิดนะคะ อันนี้มะแข่งขมค่ะ เอ้ยมะแข่งมะเขือพวงนี่เห็นไหมมันเกิดตามหากนะเนี่ยบ่ต้องปลูกนะคะนี่ เริ่มหลายขึ้นแล้ว ถ้าหลายขึ้นก็เดี๋ยวสิเก็บส่งขายบัดนี้บ่ต้องปลูกให้ยากนะเนี่ย นี่กำลังเกิดขึ้น คือจะแบ่งส่วนนะคะ ในการปลูก แบ่งพื้นที่หลังจากทำนานะคะ อันนี้เนื้อที่ก็สิประมาณจะงานกว่าๆนะคะ ในการขุดสระเบิดให้หน้าไปสองไฮเลยนะคะนี่ เพราะว่าเฮาสิเอาแกเก็บน้ำ น้ำนี่ลึกนะคะ ประมาณ ประมาณสิบสองสุดมือไมโครนะ ประมาณหอดอยู่บ่ หกเมตรกว่าบ่หรือสิบสองเมตรบ่ประมาณนี้สุดมือไมโครนะคะไมโครคันใหญ่ ลึกนะคะน้ำเนี่ย ลึกมากนะ นี่เดี๋ยวสิลองเบิ่งนี่เห็นไหมลึกนะนี่นะคะ เป็นการจัดสรรแบ่งที่ในการทำประโยชน์นะคะ นี่ ส่วนในขั้นหน้าตรงนั้น เนินนะให้นี่ นี่เบิ่งตัวนี้ก่อน นี่มะพร้าวน้ำส่วนตรงนี้ รอบก่อนถ้าสิปลูกผักพายเนินตรงในหล่องนี้นะคะ ปลูกผักพาย แต่บาทนี้หญ้านี่มันเกิดหลายโพด มันเลยสงสัยผักพายสิดับละสิตายเบิดแล้วล่ะหญ้าเนี่ยมันมาคุ้มเบิดเลยนะคะอ่าส่วนนี้จะเป็นข่าแดงนะคะ อันนี้ข่าแดงปลูกตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ กะจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะนะมีทั้งมากินแล้วก็ไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ ก็มีไม่เยอะคือว่าว่างนี่ตรงนี้นะคะ จะขุดไปปลูกแล้ว ถ้าเพื่อนๆที่ตามคลิปก่อนๆจะเห็นปลูกเป็นแปลงนะคะ มีอยู่สองแปลงที่เอาจากนี้นะคะไปใช่ไหมเนี่ยคือเอาไปปลูกนะคะกสิได้ประมาณกับกับสองร้อยกอนะคะ นะคะนี่เป็นข่าตาแดง อันนี้ขยายไปท่านเบิร์ดนะนี่ หาพื้นที่ขยายเพิ่มอยู่ และก็หาตลาดรองรับอยู่ ตอนนี้กำลังได้รองรับบ่หลายก็เลยปลูกบ่หลายนะคะ นี่นะคะ ต้นนุ่นปลูกไว้ในคันสะนี่เอามาหว่านไว้ซื่อนี่แหละนี่นะคะ อันนี้ต้น อันนี้มะพร้าวนำ้หอมนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นการจัดสรรแบ่งพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ เป็นการใช้พื้นที่ระหว่างทำนานะคะ รอการทำนาในฤดูทำนาเขาก็จะใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ นี่ อันนั้นก็จะปลูกถั่วนำแบ่งพื้นที่เฮ็ดคอกงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำนะสินะคะ นี่นะคะ ส่วนตามคะน้านะคะ นี่คะน้ากินได้นะคะ ถ้าเสียเบิ่งคะน้ากินได้นะคะ จะกินได้แบบใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นี่นะคะ อันนี้คือคะน้ากินได้นะคะ ก็จะปลูกกกบกม่วงแน่นี่นะคะ กำลังสิเป็นหมาก กกหมักม่วง กกบักกล้วยหมัก ฝรั่งนี่ไง นี่มะม่วงก็มีนะคะ นี่เหมือนคักๆคือหมัก มะละกอ อย่าบอกได้ว่ามีลูก มีลูกนะคะ อืม นี่ หนึ่งลูก นี่นะคะ มะละกอ คะน้ากินได้นะคะ เนี่ย มีต้น ต้นน้อยหนาด้วยนะคะ นี่ เห็นไหม ต้นน้อยหนานี่ นี่เห็นบ่ต้นน้อยหนานะคะ เป็นการจัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เป็นเกษตรผสมผสาน ที่เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้นะคะ นี่ นั่นก็กกมะม่วงนี่ไง นี่อันนี้ก็กกมะม่วงนี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ กกมะม่วงกับกกมะงิ้วนี่เห็นบ่ นี่ อ่าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิต้องกลับไปเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอีกนะคะ อืม ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปการจัดสรรพื้นที่แบ่งที่ดินตามแนว ง่ายๆนะคะ มาฝากกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ